มาทานข้าวทุกคน ทานข้าวเที่ยง
สองเลยค่ะ
มาเนี่ย มะเขือ จิกจากเพื่อนมา
โอ้โห
ลมแรงวันนี้ วันนี้มีลม
โอ้ยมือนี้มีลมอยู่
กินข้าวเที่ยง มา บ่นไปก็เท่านั้นกินก่อน
มาจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งข้าวข่อย ข้าวเยอะมากแต่ดูกากหมู อีสาน
อร่อย
มาจ้า ยำวุ้นเส้น
ข้าวเต็มจาน มีแต่ข้าว มา กินก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
กินเพื่ออยู่ แต่วันนี้ฉันอยู่เพื่อกิน ฉันได้กินข้าวไม่เบิด
มื้อหนักๆ
กินข้าวจ้า ยำวุ้นเส้น แกงส้ม กับข้าวมีแค่นี้
มื้อเที่ยง อันแสนที่พอกินได้วันนี้ เป็นยำวุ้นเส้นกับลาบหมู
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน แกงส้มจ้ะ
อันไหนไม่กินก็ต้องหลบไว้ก่อน ไม่ค่อยถนัด
แกงส้ม
หลบ
แกงส้มกับยำวุ้น
หลบ จัดไปคำใหญ่ๆ
ไม่เห็นจะเป็นอย่างที่เจ้าของบ่มี
คำใหญ่ๆ ทุกคน เดี๋ยว Sayhi ขอตัวกินก่อนเด้อทุกคน แล้วเดี๋ยวพบเจอกันผ่านคลิปวิดีโอมา ป้อนหนึ่งคำทุกคน